สวัสดีคะ
นี่ท่าน่ผู้ชมพาหนะคู่ใจค่ะ
วันนี้วันนี้เราเอารถนี่มากันนะ
เอารถนี่มา
เออรถมอเตอร์ไซค์มา
นะระวังแถวนี้พี่เขาจะเอาอะไร <laughs> วันนี้เป็นพาหนะคู่ใจของเราที่จะพาท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
มาเยี่ยมแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยและนอกจากนั้นยังเป็นแฟนเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh ของเราอีกด้วยท่านผู้ชมค่ะ
People Fresh ค่ะ
วันนี้หนีจากรถยนต์มาขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถรถติดมาก
อืม รถติด
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ต้องการอะไรเร่งด่วนเร่งด่วน
ถ้า ต้องมอเตอร์ไซค์
ต้องมอเตอร์ไซค์
หรือไม่ก็จักรยานนะคะท่านผู้ชมค่ะถือว่าเป็นพาหนะที่หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านหันมาใช้กันนะคะ
อืม ค่ะ
เอาล่ะวันนี้สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหา
อืม
เรื่องเนื้อหาสุขภาพดีๆ วันนี้ต้องติดตามชมเราทั้งสองคน
ค่ะ อืม
เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพาผู้ชมมาที่ไหน
เทิดไทยแปดสิบหกค่ะ
เทิดไทยซอยแปดสิบหก
แปดสิบหก
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าเคยรู้จักไหมไม่รู้จักหรอกค่ะตามจี
อืม
พี อาร์ เอส มานะคะ
อืม
ก็พาวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านมาพบกับท่านที่มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการปวดเมื่อย
ค่ะ
โรคกระเพาะ เขาบอกว่าโรคกระเพาะเนี่ยเป็นโรคของคนขยัน
อืม อืม
คือขยันจนลืมรับประทานค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
แล้วก็ก่อให้เกิดโรคกระเพาะลมตีไอ้ลมเนี่ยบางมันควรจะออกข้างล่างไง
อืม
แต่มันดันขึ้นข้างบน
อืม อืม
อย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาอย่างนี้อยู่วันนี้ต้องติดตามชมรายการของเราให้ดี
ค่ะ
และนอกจากนั้นท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องห้ามพลาดด้วยเช่นกัน
ภูมิแพ้อีกคุณ
ภูมิแพ้ด้วย
เออภูมิแพ้ด้วย
ผิวแห้งแตกก้านเป็นจุดตามตัว
อืม
วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยของเรา เรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษคืออะไรคุณแพรวา
อืม วันนี้มีกระเป๋าอเนกประสงค์คุณ
มันอเนกประสงค์ยังไง
อืม เสียดายไม่ได้หยิบมาดิฉันนี่นะไม่น่าเลยเออนะต้องโทษตัวเอง
<laughs> ดิฉันจะโทษใครได้ ดิฉันจะโทษใครได้
เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ที่แบบว่าใส่เอกสารได้
อืม อ่า
จะไปจ่ายตลาดก็ได้เออ
อืม
อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใส่เสื้อผ้าสองสามชุดก็ได้ไปต่างจังหวัด
ใบใหญ่ไหมใบใหญ่ไหม
ใส่ ใบใหญ่ใบใหญ่ใบใหญ่ใบขนาดนี้
เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติก
อ่า
เออ
แต่ไม่ใส
ไม่ใสไม่ใส
หิ้วของเอาใส่ของอะไร
หิ้วของใส่น้ำก้านตองได้สองขวดอ่ะคุณเออ
โอ้โห น่ะมีลวดลายไหม
มีมีลวดลาย มีลวดลายของไอเฟล เออ
อ๋อ มีลวดลายหอไอเฟลฉันจะได้หอไอเฟลมาถือแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอ อ เออ
วันนี้ให้ท่านผู้ชมนะคะโทรกันเข้ามามากๆ
แข็งแรง อืมมีซิป
อยาก คือต้องซื้อกี่ขวดอะ
สามขวด
สนับสนุนเพียงสามขวด
สามขวดเอง
ท่านจะได้กระเป๋าถือนะคะ เป็นรูปหอไอเฟล
ใช่ ใช่ค่ะ
ท่านสามารถใส่เอกสารได้ แล้วก็ไปเดินตลาดได้
ใช่ จ่ายตลาดก็ได้
หรือแม้จะใส่เสื้อผ้า น้อยชิ้นก็ได้นะแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมค่ะใส่น้ำสมุนไพรก้านตองได้ถึงสองขวดเลยทีเดียววันนี้นะคะให้ท่านผู้ชมโทรกันเข้ามาสนับสนับสนุนรายการหน้าและคุณแพรเพียงสามขวดเท่านั้น
อืม สองขวด อืม ค่ะ
รับกระเป๋าอเนกประสงค์ไปเลยหนึ่งใบ
อ่า ตามภาพนะ ตามภาพที่เราเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันนะ
อืม อ่า
ค่ะ
นะเป็นรูปหอไอเฟล
อืม
สวยงามมากหรูมาก
อืม ค่ะ
ท่านใดอยากจะมีครอบครองวันนี้ให้รีบโทรเข้ามานะคะแล้วมีโปรโมชั่นอย่างอื่นไหม
ใช่ โปรโมชั่นไม่มีแล้ววันนี้ให้แค่นี้ก่อนนะ
เอาอันเดียวเลยเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกๆท่านซื้อในจำนวนที่ไม่ต้องเยอะมาก
อันเดียวเลย มากค่ะ
มีกำลังพอที่จะซื้อเพราะว่าซื้อสามขวดเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคือซื้อสามขวดก็ได้ส่วนลดเยอะแล้ว
ใช่ อืม ส่วนลดเยอะแล้ว แล้วก็สามขวดนี่ก็คือใครที่เพิ่งเริ่มทดลองก็เอาสามขวดให้จบเลย
อืม อืม โอ้โห
นะ
คืออย่างน้อยๆเราอยากจะให้ดื่มปริมาณสองขวดถึงสามขวดนี้
ใช่ ลองไปก่อนสาม
ลองไปก่อน
อืม สามขวดเลย
คือถ้าสามขวดนี้ท่านผู้ชมยังไม่เห็นผลเอาอีกสามขวด
เออ อีกสามขวดนะ
<laughs> แล้วก็แต่ต้องบอกท่านผู้ชมค่ะว่าหลายๆท่านที่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองของเราไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เคยผิดหวังดื่มแล้วก็อยากจะดื่มอีกอย่างแน่น่อน
ค่ะ อืม ใช ค่ะ
วันนี้ช่วยกันสนับสนุนรายการหน้าแล้วก็คุณแพรนะคะกับกระเป๋าสวยๆกระเป๋าหอไอเฟลนะคะกระเป๋าถืออเนกประสงค์นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ท่านสามารถเดินเอาไปไหนก็ได้นะคะช่วยโลกประหยัดนะคะไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ
อืม ใช่ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ถุงนี้ไปซื้อก็ได้
ไปซื้อ
ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติก
ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า
ใช้เออใช่ใช่
หรือ ที่ร้านสะดวกซื้อ
ซื้อ
ท่านสามารถใช้กระเป๋าใบนี้ได้นะคะเอาล่ะวันนี้หน้ากับคุณแพรจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการตัดสินใจอีกหนึ่งการตัดสินใจของท่านวันนี้ต้องบอกสองทีเพราะว่าเราพาท่านผู้ชมมาพบถึงสองท่านนะคะ
ไว้นี้ได้ อืม สอง สองท่าน แต่ละท่านก็แตกต่างกันนะ
คือ เออ
แตกต่างกันนะ
ต้องบอกว่ากรณีนี้ทำให้เราเห็นว่าบางท่านบอกว่าโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยมันเกิดจากกรรมพันธุ์
อืม อืม ค่ะ
วันนี้เราจะไปพบกับผู้ที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์เกิดจากตัวท่านเองไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอันใด
กรรมพันธุ์ อืม เราต้องว่าตามใจปากแน่นอนเนี่ย อย่างเงี้ยนะ
เออเพราะดูหุ่นหุ่นแล้วก็เป็นสาวท้วมๆอยู่เหมือนกันนะ
นะ ไม่เพราะเขาขายข้าวเหนียวมูนไง
โอ้โห
มาตั้งแต่สาวๆไง
โอ้โห
แสดงว่ามันต้องอะไรแน่นอนนะ
โอ้โหหิวแล้วนะสิไปพาท่านผู้ชมเข้าไปที่ร้านกันเลยค่ะมาตามมาเลย
<chuckles> ค่ะมามาเลย
เอาจอดเพื่อนคู่ใจเราไว้นี่ก่อนนะคงไม่หายนะ
อ่ะ
หลายแสนแล้วเนี่ยแสนสาหัส ไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ที่ไหนแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยเราอยู่ที่ไหนต้องมาที่นั่นอย่างแน่นอนและต้องบอกค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าวันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาพบกับสองสาวนะ
อืม ค่ะ อืม
ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่น้องสองสาวที่รักในส่วนของเรื่องสุขภาพค่ะท่านผู้ชมค่ะและวันนี้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปพบกับท่านกันนะคะและต้องบอกว่าท่านนี้เนี่ยเป็นแฟนช่อง
ค่ะ สุขภาพ ค่ะ
สิบสาม สยามไทยของเรา
อื
อยู่ตลอดเวลา เห็นบอกว่าชมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ตลอดเวลา
แล้ววันนี้เราจะพามาเจอตัวจริงๆ ตัวเป็นๆกันว่าท่านเป็นแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยจริงหรือไม่ และวันนี้คงหนีไม่ได้ค่ะกับน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh ของเรา
กันตอง ปี้ People Fresh อ่า
วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรานำมาถึงสองขวด สองขวดวันนี้เนี่ย
อืม
นำมาจำหน่ายหรือไม่ ไม่ใช่ วันนี้มามอบให้กันเลยฟรีๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสองสาวของเราอนุญาตให้เราเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยกันถึงที่นี่
อืม
และตอนนี้เห็นท่านนั่งรอเราอยู่พร้อมแล้วหรือยัง
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ตามหน้าและคุณแพรมาเลยค่ะป้า
ค่ะ
เดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถม สาวๆยืนชม เฮ้ย
ท่านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะคือแฟนช่อง
ร้อน
สิบสาม สยามไทยตัวจริงของเรา
อืม
นั่นก็คือชื่อคุณ
อุ้ยวันเพ็ญ
คุณวันเพ็ญนามสกุล
ปรางมณี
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 โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าสาวจริงๆนะคะ สาวท่านนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดปี เห็นบอกว่ากินเงินบำนาญมาหลายเดือนแล้วเหรอคะ
ห้าเดือนมั้ง
ห้าเดือนแล้ว แสดงว่าก่อนหน้านี้คือรับราชการหรือว่าอะไรคะ
นี่แหละ
ขายของปลดเกษียณตัวเองว่างั้นเถอะ
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นทำรับราชการอะไรอะคะ
ขาย ขายของมาตลอดขายของมาตลอดลูก
อ๋อขายของจากแม่ค้
เป็นแม่ค้า
ใช
า
่
ขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายอยู่ตรงนี้แหละ
ขายอยู่ตรงเนี้ยแหละ
อ๋อ
บอกกินบำนาญเนี่ยคือปลดเกษียณตัวเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขายอะไรบ้าง
อืมขายกล้วยขายมะม่วงขายน้ำขายจากเครื่องจักสาน
อืม
อืม
อืม ขายให้คนในชุมชนเรากันเอง
นั่นแหละเดินเดินไปเดินมาใครก็อยากได้เขาก็แวะเข้ามาถามซื้อไป
อืม เราก็ไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยแต่แต่อันเนี้ยพี่ไม่ได้เก็บสตางค์คณะกลุ่มแม่บ้านเขาทำมาฝากไว้ขายให้ฟรี
ซีเรียส โอ้
อ๋อ
อ๋อ คือขายได้ก็ให้กลุ่มแม่บ้านไป
ขายให้ฟรี
เราก็ไม่เอากำไรอะไร
ไม่ได้เอาอะไรให้เขาไป
เอามาตั้งที่ร้านได้
เออช่วยช่วยเขาเวลาเขาว่างเขาก็ทำไง
อุ้ยตะกร้าสวยมากเลยค่ะ เพิ่งเห็นว่านี่เอาไปใช้เป็นตะกร้าผ้าก็ได้
เออ แต่อันนี้ก็ของจากสวน
อ๋อสวนเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเพิ่งขนมาเมื่อวาน
สวนเรา
ใช่
อยู่ที่ไหนฮะ
น้ำคลองปฐมกำแพงแสน
อืม
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วคุณพี่วันเพ็ญนี่เป็นคนที่ไหน
คนจังหวัดนนท์
คนจังหวัดนนท์
โอ้โหนนท์แต่มาอยู่ที่ที่นี่เลยนะคะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่บางแค
อืม
แล้วก็ไปซื้อที่นครปฐมกำแพงแสนเลยไปสามที่เลย
อ๋อ ค่ะ
อืม โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะ คิดดูสิ อาชีพค้าขายสามารถทำให้มีเงินซื้อที่ซื้อทางได้ขนาดนั้นเลยนะคะ
เออ
แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกับพี่วันเพ็ญกัน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพี่วันเพ็ญเองเนี่ยดื่มน้ำไผ่ก้านตองของเราอยู่เหรอ
อืม
ใช่เพราะดูในอะไรนะช่องสามสยาม
ช่อง ช่อง
ช่องสิบสาม
ไทย
สิบสาม
ช่อง
สยาม
สยามไทย
เออช่อง
ไทย
ค่ะ
สิบสามสยามไทย
ดื่มมานานหรือยัง
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งดื่มไปสองขวดแล้วก็ทั้งหมดสี่ขวดอ่ะ
เพิ่งดื่มเนาะ สอง สี่ขวด
แล้วนายเห็นบอกว่าเป็นแฟนช่องสิบสาม
หก หกขวดแล้ว
สยามไทยกันตั้งนานแล้ว
อ่ะ
ทำไมเพิ่งมาเริ่มดื่ม
เอาก็ดูคนอื่นเขาดื่มไปก่อนที่แล้วก็ชอบใจก็ค่อยดื่ม
อ๋อ <laughs> เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือเป็นเหตุที่พี่วันเพ็ญมาตัดสินใจดื่ม
เห็นไหมคือคือไปดูตอนนั้นอะที่แหละไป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 สัมภาษณ์ลุง
ค่ะ
อืม
ท่านท่านก็ปะเตะ ยกแข้งยกขาหน้าบ้านให้ดู
อ่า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 
อ๋อ
<laughs> ยกโน่นยกนี่
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสัมภาษณ์ยายอายุเก้าสิบกระดกขวด
อืม
อ๋อ
<laughs>
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุให้พี่วันเพ็ญต้องดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองแต่เราได้มาพูดคุยละเอียดกัน
แล้วก็ไปดูพระที่เป็นเบาหวานท่านก็บอกว่าท่านเดินได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อื
อืมอืม
ขาแข้งก็ดีขึ้นอะไร
ม
ดีขึ้น
เงี้ย
เราคือตัดสินใจจากเคสกรณี
เออป้าก็นั่งดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จนทำให้ตัดสินใจ
<chuckles>
ใช่
ดูนานไหมคะ ดูนานหรือยัง
ฮะ ตั้งก็เปิดช่องเลยนะ
อ้าวจริง
โอ้โห
โอ้โห นี่แสดงว่าติดตามมานานแล้วนะแต่ยังไม่เออจะเออเพิ่ง
แต่เพิ่งมาสั่งซื้อ
ใช
จะสั่ง่ซื้อ
เอาล่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวหน้าขออนุญาตจัดเก้าองเก้าอี้นั่งพูดคุยกันอย่างเป็นทางการสักนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องราวของพี่พี่วันเพ็ญเนี่ยมันยาวและมากนอกจากนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าวันนี้จะพามาพบถึงสองสาวนี่เพียงสาวท่านแรกเดี๋ยวมีอีกสาวอีกหนึ่งท่านที่เราจะมาพูดคุยกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวหน้าขออนุญาตจัดสถานที่นะคะนั่งพูดคุยกันได้เป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้สักนิดนึงค่ะ
Sonnenschein, diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht traurig sein. Guten Morgen, Sonnenschein, nein, du darfst nicht traurig sein. Guten Morgen, Sonnenschein, weck mich auf und komm herein. Alles kannst du ja sehen auf dieser Erde, auf dieser Erde. Doch nun ist es geschehen, dass ich auch ohne
ท่านเนี้ยเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดปีแต่ต้องบอกว่าพอเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยไม่กล้าเรียกไม่กล้าเรียกคุณป้าไม่กล้าเรียกคุณแม่ไม่กล้าเรียกต้องเรียกคุณพี่อย่างเดียวนะ
อ่า
ใช
คะเพราะต้องบ่อกเลยว่าดูแล้วไม่แก่สมวัยนะยังสาวอยู่เลย
หกสิบเหมือนสิบหกเลย
แต่
<laughs>
ท่านใดอยากจะ
แบบ
อารมณ์ดีเดินเข้ามาหัวเราะตลอดเวลา
เออ เนี่ยคุณอยากจะอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
นะ
แล้วยังดูแจ่มในขนาดนี้ไหมบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
เออ
กินน้ำก้อนตองสิ
โอ้โหกินน้ำก้านตองสิเพราะว่าเห็นบอกว่าดื่มไปแล้วเนี่ยผิวพรรณมันดีขึ้นเหรอคะ
เออ ผิวพรรณมันดีขึ้นกระฉับกระเฉง
อืม
สดใส
อืมรู้สึกดีกับตัวเอง
ดี
แต่จริงๆแล้วปัญหาหลักของท่านเองเรายังไม่ได้คุยนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาเยี่ยมแฟนช่อง
อืม
สิบสาม สยามไทยตัวจริง
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านชมช่อง สิบสาม สยามไทยมาตั้งแต่เปิดสถานีจนถึงณปัจจุบันนี้ร่วมเนี่ยคือหลายปีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะและต้องบอกท่านก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจจากการไปไหนจนมาตัดสินใจเพิ่งสั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตองได้เพียงกี่ขวดคะ
หกขวด
หกขวดถ้านับเป็นระยะเวลาเป็นเดือนเนี่ยน่าจะสักกี่เดือนมาแล้วที่เริ่มดื่มก้านตอง
สามเดือนมั้ง
สามเดือนดูกันมา
เพราะสั่งทีละสองอะเนาะ
ดูกันมาสี่ห้าปีค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่เพิ่งมาสั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตองได้สามเดือน
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมตัดสินใจช้าจังเลย
<chuckles> อ่าเห็นเห็นเห็นสภาพคนอื่นเขาเออเขาเป็นแล้วเขาหายไงเหมือนก็หายแบบว่าเออแล้วสดใสอะไรเงี้ยเราก็ลองมั้งสิอะไรเงี้ยเราก็ไม่สุขภาพเนาะ
อืม ค่ะ อืม
แก่แล้วมันก็แลไม่มันมันหน้าตาแลแข็งแรงแต่สุขภาพนะขาแข้งไม่แข็งแรงอะถ้าทานไปมันก็โอเคแล้วไม่จุกไม่แน่นอะไรเงี้ยมันระบบขับถ่ายมันก็ดีเราก็สบายตัวขึ้นอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขาแข้งเป็นไรคะ มีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาหลักๆที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ย
มัน ภาษา ปหลักจริงเลยมันก็ละโรคชรานั่นแหละ
โรคชราภาพ
ปวดเมื่อยตามตาม
ปวดเมื่อย
<laughs> ใช่
อายุนะคะปวดเมื่อย
<chuckles> ข้อเสื่อมอะไรพวกเนี้ยนะมันไม่ใช่ไม่มีโรคประจำตัวมันข้อเสื่อมอะไรเงี้ย
เหรอ คือปวดเมื่อยเนี่ย คือเรายังสามารถทำอะไรได้แต่รู้สึกว่าทำไปแล้วมันมันฝืนตัวเองเหรอคะ
ได้ รำคาญ เออเหมือนมันรำคาญอ่ะมันเหมือนกับยังไงไม่กระฉับกระเฉงนะมันเหนื่อยๆนะมันเหมือนกับไม่ขยันอะไรเงี้ยนะ
ปวดตรงไหนเป็นพิเศษ
มันมันจะขัดเส้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นมันเสียวตามเส้นอ่ะใช่น่องกับมาเข่าเงี้ยอย่างช่วงช่วงมันมันเป็นเส้น
ช่วงข้อเข่า อ๋อ คือปัญหาคือเรารู้สึกแล้วว่าเรามันปวดตามเส้น
เสียวเสียวตึงๆรำคาญรำคาญอะไรเงี้ย
ไม่ได้ปวดกระดูก
ไม่ได้ปวดกระดูก
ปวดเส้น
อืม
เส้นตั้งแต่บริเวณน่องขึ้นมาเข่า
ใช่แล้วก็เมื่อยหลังอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อยหลังเพราะเราเราทำของหนักไงยกของหนัก
ค่ะ
มันก็จะ
เป็นมานานหรือยัง
เป็นมานานไหมมันก็เป็นมาเรื่อยๆนะเพราะว่าป้าทำงานหนักมาตั้งอายุสิบเจ็ดพอยกหนักๆเนี่ยทำ
อืม อืม
แบบว่าเกี่ยวกับพวกสวนพวกยกของขายได้ไหมมันจะยกของหนักไง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำของนั่งนานอย่างการป้าทำเงี้ยเช่นทำขนมเงี้ยป้านั่งตั้งหกโมงเย็นเนี่ยป้านั่งถึงตีห้า
โอ้ เมื่อก่อนทำขนมขายด้วย
<laughs> เนี่ยทุกวันนี้ก็จะทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขนมอะไรขนมอะไรนะ
ใบตอง หนูนึกว่า
ใบตอง
ขายใบตอง จริงๆแล้วเราทำขนมขายด้วย
<laughs> ใช่
ขนมอะไรอะคะ
ทำขนมใส่ไส้ขนมกล้วยข้าวข้าว
อ๋
ขนมสอดไส้
ข้าวเหนียว
อ
เราชอบ เราชอบ
ปิ้ง
เราชอบ
อะไรพวกเนี้ยข้าวเหนียวปิ้งอะไรเงี้ยก็
อืม
อ๋อ
ทำพวกนี้แหละ
อ๋อ
เออบางทีกล้วยสุกเยอะๆก็เอามาอบทำอะไรน้ำอะไรพวกกล้วยย่างอะไรพวกนี้ครบวงจรทุกอย่างทำอยู่คนเดียวไงมัน
อืม คือเราทำอยู่บ้านหลังนี้เลย
อืม
ขนมสอดไส้เราก็ทำที่นี่
แล้วทุกเมื่อก่อนยายเก่งๆอ่ะยายเป็นคนปั้นไส้พอป้าทำทีสี่ห้าร้อยห่ออะขายอยู่ตรงเนี้ยเหมือนในละมิดน่ะออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม โอ้โห หมดเลย
ไอ้เรื่องทำเนี่ยบอกก็เหนื่อยมากเรื่องขายเนี่ยแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันไปหมดอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันเหนื่อยขี้เกียจไปให้ยายเหนื่อยเพราะว่าไอ้ขนมไส้ต้องมีคนนั่งปั้นไส้แล้วเราเป็นคนหยอดห่อหยอดห่อเงี้ย
เออ ปั้นไส้ ค่ะ
หากไม่มีคนปั้นให้อะไส้มันก็คาบก็แห้ง <chuckles>